สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบหก กันยาครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับสำหรับพายุนะครับเข้าจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อ่า ท้องทุ่งนาเขียวขจีนะครับ อ่าบนคันนามีต้นไม้นะครับ ตัวนี้คือต้นแดงนะครับอ่าตัวนี้เราปลูกไว้นะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตัวนี้ก็เข้าปีที่หกแล้วนะครับสำหรับอายุของต้นไม้ ครับ วันนี้จะพามาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของการ ปลูกต้นไม้บนคันนาแล้วได้อะไร นะครับ ไปนะครับ เดินตามคันนาไปเลย ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับฝนตกน้ำท่วมนะครับ นี่เลยครับพี่ๆครับ ทุกคนครับ พ่อๆครับแม่ๆครับ เขาคือ เห็ดระโงกเหลืองนะครับ สวยงามไหมครับ เป็นลูกโบลิ่งนะครับ โอ้ย อ่านะครับ ตัวนี้คือต้นยางนาครับต้นยางนาอายุ ประมาณหกปีนะครับ เนี่ยนะครับเขาเริ่มที่จะ ให้ผลผลิตนะครับ เขาเริ่มที่จะให้ผลผลิตกับเราแล้วนะครับ ผลผลิตไม่ใช่แค่เนื้อไม้นะครับ นี่อายุอันนี้เรายังไม่ใช้เนื้อไม้นะครับเรา กินเห็ดดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ พอได้ดูได้ชมนะครับ ให้เป็นไอเดียครับ ให้เกิดแรงบันดาลใจ อ่ารีบไปปลูกนะครับรีบไปปลูกต้นยางนาต้นยางนาปลูกง่ายๆครับปลูกบนคันนาแบบนี้เลย นะครับปลูกบนคันนาแบบนี้เลย อยู่ที่สวนผมปลูกไว้ประมาณสองร้อยต้นนะครับ ก็ค่อยๆทยอยออกครับ นะครับค่อยๆทยอยออกนะครับ ออกประมาณวันละเออสักห้าดอกสิบดอกก็ดีใจแล้วครับ ไม่ต้องออกเยอะนะครับไม่ต้องออกเยอะ <laughs> นะครับ ยังออกไม่เยอะเดี๋ยวรออีกสักปีหน้าน่าจะอลังการกว่านี้ครับ ก็ให้พี่ๆดูนะครับบนคันนานะครับ คันนาจริงๆนะครับคันเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่ แล้วก็มีเห็ดระโงกออกแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับที่ดูกันมาตลอดนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้เชื้อเห็ดนะครับติดต่อได้เลยนะครับ เรามีเชื้อเห็ดนะครับ ผสมกับพีทมอสแล้วก็อัดสูญญากาศไว้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่สนใจ เชื้อเห็ดนะครับประมาณครึ่งกิโลนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่งให้นะครับ ราคามิตรภาพครับมิตรภาพนะครับ ตามนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ สวัสดีครับ